โอไฮโอโกไซมัสมินาซังวาตาชิวะ L305 ですどうぞよろしくお願いしますนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ <laughs> ชนเดนจัมนะครับนาโตะชิบุเดนอัลติเมทนินจาสตาร์โฟนะฮะนั่นเอง <laughs> เขินอะไรนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องของเกมนี้กันนะฮะแน่นอนว่า ไม่ได้เป็นภาคนรกหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นพากย์ไทยนะก็จะเป็น โปรเจกต์เนื้อเรื่องการพากย์ครั้งแรกของช่องเลยนะก็ Sword Art ที่เคยทำเมื่อชาติที่แล้วนะฮะก็ เป็นเนื้อเรื่องเหมือนกันนะฮะแต่ก็ มันเละเทะมากไปหน่อยนะฮะในส่วนเนื้อเรื่องครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบพากย์ไทยเลยนะฮะก็จะพยายามให้มากที่สุดนะครับก็ไปเสพเนื้อเรื่องกันนะฮะก็เจอกันฮะ โอเคครับถึงพูดว่าเจอกันก็ครับก็มันเจอกันก็ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็มาเริ่มเรื่องตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่นาโตะจะขึ้นเป็นโคคาเงะครับบทแห่งการสร้างโลกเลยครับย้อนไปไกลมากครับ ประวัติศาสตร์นินจา ต้นฉบับมาซาชิ คิชิโมโตะ ณที่แห่งนี้ มีม้วนคัมภีร์ไร้นามอยู่ ที่เขียนอยู่ในนั้น คือเรื่องราวที่ยังมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด หากมีความมุ่งมั่นที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็ จงคายผนึกออกด้วยมือของเจ้าเองซะ ความมุ่งมั่นของเจ้า ข้าได้รับรู้แล้ว เช่นนั้น ข้าจะเล่า ให้เจ้าฟัง ถึงประวัติศาสตร์นินจา ที่ผ่านมา อย่างยาวนาน วิชารับคาถาไม้ ม่านพฤกษาก่อเกิด คาถาอัญเชิญ โอ้โหยังเอาคาถาเชิญเก้าหางหรือดิ มาเจอหน่อยมาดาระ เฮ้ยเกือบไม่ทัน โอ้ตกใจมีกดด้วย ไม่ได้เล่นนาน
ต้องหยุดการเคลื่อนไหวของมันก่อนสินะ คาถาไม้มังกรไม้
ของขึ้นเหรอฮะของขึ้นเหรอ มากี่ดาวไม่สนสนแค่ใส่เดียวกี่ดาวไม่สนสนแค่ใส่เดียวกี่ดาวไม่สนสนแค่ใส่เดียวมาดิมาดิมาดิใส่เดียวใส่เดียว combo คอมจอย combo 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 ตลอด combo ตลอด combo ตลอด combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องขึ้นฟ้า โอ้ มาลง combo ล่าง combo ล่างหมัดสบู่ยางยืดคนละเกม หมัดสบู่ยางยืดคนละเกม มันโยนอะไรมาก็หายโยนอะไรมา หินโยนกระถินมาอ้าวดาบกูนี่มา เฮ้ยน้ำมันซาโนโอ อย่าแล้วโอ้ เข้าไปโดนทำไมวะ ฮึบ โอ้ ฮึบกันก่อน เจอดาวกระจายไปหน่อยเดี๋ยวขอดึงดาวหน่อยขอดึงดาวหน่อยขอดึงดาวหน่อยมา เราไปสตาร์เบิร์ดเอา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กันเอ้ยหลบแบบดิจิตอลเอโร โอสาเบิร์ดสตรีม โอรา โด รา มา อาวุธพังอาวุธพังอาวุธพังใช่ไหม ฮึบ รับไป ดาวแขกกล้าดาพาโก รับไปดาพาโกมันหลบอีกแล้ว พายุมาอีกแล้ว ปล่อยไฟมาอย่างนี้ปล่อยมาอย่างนี้หลบแบบคอมโบคอมจอย นี่ ขออภัยเสียงดีครับลืมปิด มาโดนดาบฟันหน้าหน่อยไหมไป1 2 1 2 3 1 2 1 2 1อึ๊บหลบอีกแล้วมันอีกแล้วมันอีกแล้วมันไม่ยอมจบมันไม่ยอมจบมันไม่ยอมจบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล มาอีกรอบอีกสักรอบอีกสักรอบถึงจะขึ้นถึงจะขึ้นถึงจะขึ้น มา combo ล่าง combo ล่าง combo ล่าง กอแตกกอแตก ไหนที่ส่งมีแค่นี้เหรอไปดาบพากอ โอ้พังพังโอ้โหบูกันหนักกันหน่อยบูกันหนักไปหน่อย เดี๋ยวชาร์จจักระแป๊บนึงชาร์จจักระแป๊บนึงดาบพากอ เละเละเทะเละเทะเละเหลือเกินที่บ้านเนี่ยบ้านใครไม่รู้ นี่ มันหลบอีกแล้วมันหลบอีกแล้วมันหลบอีกแล้ว อะไรเนี่ย
เก้าหาง
เก้าหาง
เฮ้ยเจ้าเก้าหาง
โอ้โห
จัดการมัน คาถาไม้
อุ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหกระสุนนกจักร
มนุษย์พฤกษา
โอ้โห ระเบิดไปครึ่งเมือง เฮ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่เห็นเกือบไม่เห็นเกือบไม่เห็น ไปกันละ
ให้เก้าหางสวมเกราะสุซาโนโอะงั้นเหรอเครื่องมันร้อนขึ้นกันทั้งสองฝ่ายแล้วสินะ มาตัดสินกัน
อ่ะมาดีเครื่องร้อนเหรอเครื่องร้อนเหรอเครื่องร้อนไงเครื่องร้อนมากมั้งเครื่องร้อนมากมั้งเครื่องร้อนมากมั้ง มาคอมโบคอมจอยอัดไปหนึ่งดอกอัดไปหนึ่งดอก อัดไปหนึ่งดอกแบบแก้เขิน รับไป กระโดดอัดหัว อัดหน้าไปหน่อยอัดหน้าไปหน่อย อัดหน้าไปหน่อยโอ้โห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 เอาเรื่องเอาเรื่องไม่ยอมขอมาหน่อยหมัดวัชระพืช เจ็บ เจ็บกอแดงเอาไปอีกดอก ซัดหน้าซัดหน้าอยากซัดหน้าคุณ อะไรทำอะไร ลองนี่หน่อยฮาชิรามะฮึรบแบบดิจิตอล ไป มาได้แค่นี้เหรอมาดาระเทพสงครามเหรอ ฮะ ซัดท้องเขาให้ซัดท้องแบบลอยซัดท้องแบบลอยมาหมัดเพิงยางยืด เออ รบรบ รบ โอ้โหอีกโซ่เข้าไปอีกโซ่เข้าไปก็เจ็บโอ้โหสองดอกสองดอกรวดติดทำไมมันโหดอย่างนี้วะก้าวหางบวกซูซานโอเนี่ย กระโดดหลบ โอ้โห ท่าทางต้องคิด ทางหลบไอ้บอลสัตว์หางอะแต่ก่อนอื่นขอเข้าไปสัดหน้าแรงๆหน่อย สัดหน้าแรงๆสัดหน้าแรงๆ รับไป ตามผลงานตามผลงานตามผลงาน ตามผลงานอีกดอกฮุบหลบเอียงตัวหลบแล้วก็ซัดหน้า ซัดข้าง เอาขาดขาดขาด ขาดแบบนี้ขาดแบบนี้ยืมดาบขอยืมดาบหน่อยโอ้ ยืมมาใช้เองรุย รอย เฮ้ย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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปซัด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 หยุดหยุดหยุดการกระทำหยุดการกระทำของเจ้า หยุดการกระทำเดี๋ยวนี้ ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องบอกให้หยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุด มาโอ้โหโอ้โหโอ้โห หายไปซะฮาชิรามะ โอ้หลบแบบดิจิตอล มารัวได้รัวได้ขอนัวหน่อยขอนัวหน่อย งัด มาเข้าหางเหรอเข้าหางมานี่เหวี่ยงเล่นเลยเหวี่ยงเล่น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 เดี๋ยว โอ้ไม่ทัน มันจอยไหนวะไม่ยอมบอกด้วยว่าจอยไหน โอ้รา โยนทิ้งเลยโอ้ เจ็บแสบเจ็บปวด เจ็บแสบเจ็บปวด โอ้โหดู หน้าคำเครียดมาก หน้าคำเครียดจัด
ช่วยไม่ได้ วิชาเซียน คาถาไม้
เซนจูพันกร
มาดาระ ฮาชิรามะ
โอ้แล้ว มา รัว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  เฮ้อ
การรบราฆ่าฟันดำเนินต่อเนื่องมาอย่างไม่จบไม่สิ้นถึงกระนั้นนินจาก็ยังคงสู้กันต่อไป เพื่อก้าวเดินตาม วิถีนินจาที่ตัวเองเชื่อมั่น
โอ้โหจัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มทำไมได้แค่เอวะฮะ เขาสู้ไม่ดีเหรอ <laughs> คงงั้นแหละ โอ้โห แค่เปิดเรื่องมันก็ดุเดือดอะไรขนาดนี้ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกันทางฝั่ง มีทางทั้งฝั่งนาโตะและฝั่งซาสึเกะนะฮะ เดี๋ยวจะทำเป็นฝั่งนารูโตะให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำที่ฝั่งซาสึเกะนะฮะก็ขอจบไปด้วยตัวอย่างบทแห่งสองยอดนินจานะฮะ ไม่เอาขี้เกียจแล้วแค่นี้แหละโอเคครับ <laughs> ไว้เจอกัน part หน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โหเสียงไม่ดังเอาใหม่ สวัสดีจ้ะ